รายงานผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของนายกเทศมนตรีตำบลบ้านกรวด ที่ได้แถลงไว้ต่อสภาเทศบาลตำบลบ้านกรวด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ตามพระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช 2496 และที่แก้ไขเพิ่มเติมในวงเล็บฉบับที่ 14 พุทธศักราช 2562 มาตรา 48 ทศวรรค 5 กำหนดให้นายกเทศมนตรีจัดทำรายงานแสดงผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อสภาเทศบาลเป็นประจำทุกปี นายกเทศมนตรีตำบลบ้านกรวด จึงรายงานผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อสภาเทศบาลตำบลบ้านกรวด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ภายใต้นโยบาย 3 ส บวก 1 ป ได้แก่ สร้าง ส่งเสริม สนับสนุน และปรับปรุง โดยการบูรณาการทุกภาคส่วนเพื่อร่วมแก้ไขปัญหาและดำเนินโครงการต่างๆ เป็นไปด้วยความรวดเร็ว ถูกต้อง และมีประสิทธิภาพ โดยยึดถือประโยชน์สุขของประชาชนเป็นหลัก โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ประชาชนได้รับบริการสาธารณะอย่างทั่วถึง มีคุณภาพ มีมาตรฐาน เสมอภาค เป็นธรรม และประชาชนได้รับการพัฒนาทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม และการเมือง สิ่งแวดล้อม นำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดี โดยสรุปผลการดำเนินตามนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อสภาเทศบาลตำบลบ้านกรวดดังนี้ นโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาเมืองและชุมชนต้องอาศัยการสร้างดุลยภาพระหว่างการพัฒนาคุณภาพชีวิตและคุณภาพทางสังคม ซึ่งในการพัฒนานั้นต้องเริ่มจากการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพ เพื่อดูแลทุกสุขและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ จึงดำเนินการพัฒนาปรับปรุงเส้นทางคมนาคมให้ได้มาตรฐาน โดยการเสริมสร้างผิวจราจรแอสฟัลท์คอนกรีต ถนนหมู่ 2 และหมู่ 3 ปราสาท ก่อสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก ถนนเอ็นมาก และซ่อมแซมให้สามารถใช้งานได้โดยสะดวกปลอดภัยและเชื่อมโยงถึงกัน ดำเนินการซ่อมแซมระบบระบายน้ำให้สามารถระบายน้ำได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงการจัดวางระบบเพื่อป้องกันน้ำท่วมในชุมชน ดำเนินการติดตั้งและซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างให้ทั่วถึง เพื่อสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ดำเนินการติดตั้งกระจกนูนและลูกระนาดในจุดที่สำคัญเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการสัญจรไปมา ดำเนินการขยายเขตประปาซอยตาร่วม ซอยหลวงแก้ว ซอยดาบปุ้ม เพื่อให้มีน้ำสะอาดอุปโภคบริโภคและเพียงพอต่อความต้องการของประชาชน ปรับปรุงภูมิทัศน์สวนสาธารณะให้สวยงาม เพื่อเป็นศูนย์รวมของประชาชนในการพักผ่อนและออกกำลังกาย โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนา 2. นโยบายด้านการศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น เทศบาลตำบลบ้านกรวด มุ่งเน้นให้ความสำคัญกับการศึกษาทุกระดับ โดยการมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน นักศึกษาที่ยากจนหรือด้อยโอกาส เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้รับการศึกษา และให้การสนับสนุนงบประมาณให้แก่โรงเรียนในเขตเทศบาล เพื่อดำเนินการกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการปูรากฐานที่มั่นคงให้แก่เด็กก่อนก้าวสู่ระบบการศึกษาที่สูงขึ้น เทศบาลตำบลบ้านกรวดจึงให้ความสำคัญกับเด็กก่อนวัยเรียน โดยการสนับสนุนงบประมาณในการบริหาร ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบ้านกรวด รวมถึงการปรับปรุงศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้น โดยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบ้านกรวด ได้รับรางวัลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบ การบริหารจัดการที่ดี 1 อำเภอ 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมที่ดี จึงส่งเสริมการเล่นกีฬาและนันทนาการให้แก่เด็ก เยาวชนและประชาชน โดยการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ จัดการแข่งขันกีฬาร่มไทรเกม และส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาในระดับอำเภอ เพื่อมุ่งส่งเสริมให้ประชาชนมีความรัก ความสามัคคี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นอกจากนี้ยังส่งเสริมศิลปะ จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น ให้คงอยู่ โดยเน้นให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม งานประเพณีต่างๆ เช่น การทำบุญตักบาตรขึ้นปีใหม่ ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีเข้าพรรษา ประเพณีลอยกระทง งานเครื่องเคลือบพันปีประเพณีบ้านกรวด 3. นโยบายด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน เทศบาลตำบลบ้านกรวด จึงดำเนินการยกระดับและให้ความสำคัญกับงานบริการสาธารณสุข โดยการลงพื้นที่ดูแลผู้ป่วย ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ด้อยโอกาส และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง เพื่อติดตามดูแลฟื้นฟูสภาพร่างกาย สภาพจิตใจ และทำกายภาพบำบัดให้กับผู้ป่วยถึงบ้าน รวมถึงการมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้สูงอายุและผู้พิการ ให้สามารถช่วยเหลือตนเองได้ รวมถึงการรณรงค์และป้องกันโรคติดต่อ โดยได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการในการสนับสนุนดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมเป็นประเด็นปัญหาสำคัญที่จะส่งผลกระทบต่อสภาพพื้นที่และการตั้งถิ่นฐานของชุมชน เทศบาลตำบลบ้านกรวดจึงได้ดำเนินการบริหารจัดการขยะมูลฝอยของชุมชน โดยดำเนินโครงการคัดแยกขยะจากต้นทาง เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะในครัวเรือนอย่างถูกวิธี และการรณรงค์การจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนทุกครัวเรือน นอกจากนี้ยังสนับสนุนการจัดกิจกรรมสำหรับอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก เกี่ยวกับการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย การป้องกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเพื่อให้การบริหารจัดการขยะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นไปตามหลักสุขาภิบาล จึงได้มีการของงบประมาณจาก กองบริหารกองทุนสิ่งแวดล้อม สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วงเงินจำนวน 81,924,991 บาท ในการก่อสร้างศูนย์จัดการขยะมูลฝอยรวมของเทศบาลบ้านกรวด โดยวิธีการรื้อร่อนและนำไปฝังกลบ บนพื้นที่ 100 ไร่ ซึ่งได้ดำเนินการก่อสร้างไปแล้วประมาณ 62% และจะดำเนินการแล้วเสร็จในเดือนเมษายน พุทธศักราช 2567 4. นโยบายด้านสังคม เทศบาลตำบลบ้านกรวดได้รณรงค์แก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อส่งเสริมให้บ้านกรวดเป็นเมืองสีขาว ต้านภัยยาเสพติด ด้วยการจัดอบรมให้ความรู้ และจัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน และการเฝ้าระวังปัญหาทางสังคม อาทิ ปัญหาเด็กและเยาวชน ปัญหาครอบครัว โดยเทศบาลตำบลบ้านกรวดได้ดำเนินการโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุก เพื่อลดปัญหาภาวะคลอดก่อนกำหนด ซึ่งทำให้ได้รับรางวัลแห่งการเรียนรู้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ระดับจังหวัดประจำปีพุทธศักราช 2566 จากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข นอกจากนี้เทศบาลตำบลบ้านกรวดยังมีสายด่วนในการรับเรื่องราวร้องทุกข์ และมีศูนย์ช่วยเหลือประชาชนที่ให้การช่วยเหลือประชาชนผู้ยากจน ผู้ยากไร้ เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รวมถึงการช่วยเหลือประชาชนกรณีเกิดสาธารณภัยต่างๆ จึงทำให้เทศบาลตำบลบ้านกรวดได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น ด้านการบริหารจัดการช่วยเหลือประชาชน 5. นโยบายด้านเศรษฐกิจ การพัฒนาเน้นการสร้างอาชีพ และเพิ่มรายได้ให้แก่ประชาชน โดยสะท้อนความเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น เช่น กลุ่มทำขนมไทย รวมถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยว เพื่อให้มีสถานที่ท่องเที่ยวใกล้บ้าน เช่น หนองทำนบพระ โบราณสถานปราสาททอง วัดบ้านกรวด 6. นโยบายด้านการเมือง การบริหารข้อมูลข่าวสารและสารสนเทศ เทศบาลตำบลบ้านกรวด ได้นำหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีมาใช้ในการบริหารงาน โดยเน้นการมีส่วนร่วม และได้มีการเพิ่มช่องทางในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารให้มากขึ้น อีกทั้งยังพัฒนาทักษะความรู้ ความสามารถให้กับผู้บริหาร สมาชิกสภา พนักงานเทศบาล โดยการส่งเข้ารับการอบรมอย่างเหมาะสม และเพื่อเป็นการบริการประชาชนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ จึงได้จัดหาเครื่องมือเครื่องใช้ในการปฏิบัติงานให้เพียงพอแก่การบริการประชาชน ซึ่งการดำเนินการต่างๆเหล่านี้ยังเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนารายได้ให้แก่เทศบาลเพิ่มขึ้นด้วย โดยได้รับคะแนนในการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานอยู่ในระดับ A การดำเนินการตามโครงการและกิจกรรมต่างๆ ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ได้ดำเนินการภายใต้กรอบพระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช 2496 และที่แก้ไขเพิ่มเติมในวงเล็บฉบับที่ 14 พุทธศักราช 2562 และนโยบายการบริหารของเทศบาลตำบลบ้านกรวด ซึ่งได้ผ่านการวิเคราะห์สภาพปัญหาในด้านจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส ข้อจำกัด และภารกิจหลักของเทศบาล โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาคประชาชน ซึ่งเป็นผู้นำชุมชนและคณะกรรมการการบริหารเทศบาลตำบลบ้านกรวด ซึ่งช่วยคิดกลั่นกรอง นำเสนอไปสู่การพัฒนาอย่างครอบคลุม และตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างทั่วถึง และขับเคลื่อนภารกิจของเทศบาลตำบลบ้านกรวด ให้บรรลุเป้าหมาย เกิดประสิทธิภาพ และประสิทธิผลอย่างยั่งยืนในการบริหารงาน ในนามของผู้บริหารงานราชการเทศบาลตำบลบ้านกรวด ขอขอบคุณในความร่วมมือขององค์กรภาคีทุกภาคส่วน ที่ให้ความร่วมมือกับเทศบาลด้วยดี และเชื่อมั่นว่าเราจะร่วมกันพัฒนาเมืองบ้านกรวด ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ตามวิสัยทัศน์ เมืองบ้านกรวดน่าอยู่ ด้วยการบริหารจัดการที่ดี ใส่ใจคุณภาพชีวิต ต้านยาเสพติด เศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง แหล่งท่องเที่ยวเส้นทางอารยธรรม